สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว โชคเข้าข้าง คนหกราศี เงินเข้ามากผิดปกติ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคนหกราศีที่ช่วงนี้ดวงชะตาเข้าข้างพวกท่านแล้วค่ะ เพราะว่ามีเกณฑ์ว่าเงินจะไหลมาเทมามากกว่าปกตินะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับราศีแรกที่โชคชะตาเข้าข้างเงินเข้าหาหลายทางคือท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ราศีที่สองคือท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ราศีที่สามคือท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม ราศีที่สี่คือท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ราศีที่ห้าคือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ โดยคนทั้งหกราศีนะคะ เรียกได้ว่าช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าโชคชะตาเข้าข้างพวกท่านแล้วค่ะ มีเกณฑ์ว่าเงินจะเข้ามาจากหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะมาจากงานหลักหรือว่างานเสริม งานรองต่างๆเข้ามามากเป็นพิเศษ เรียกได้ว่ามากกว่าปกติ เรียกได้ว่ากระเป๋าตังค์แทบไม่ว่างกันเลยทีเดียว คนทั้งหกราศีนี้เรียกได้ว่าดวงชะตาเข้าทางของพวกท่านแล้วนะคะ เรื่องการงานก็ผ่านไปได้ด้วยดี งานราบรื่น หากเจอปัญหาอะไรก็จะผ่านไปได้แบบสบายๆ ไม่มีอุปสรรคอะไรเลยค่ะ การเงินก็มีเงินเข้ามามากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเงินจะได้จากทั้งอาชีพหลักแล้วก็อาชีพเสริม เงินไหลมาเทมา กระเป๋าตังค์ไม่มีแห้ง ในเรื่องของสุขภาพต้องระวังหน่อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดทั้งหลาย ไม่ว่าจะปวดท้อง ปวดหัว ปวดตัว ส่วนเรื่องความรักยังไม่มีอะไรโดดเด่นนะคะ ใครโสดอยู่ หรือว่าใครมีคู่แล้วก็อาจจะมีการพูดคุยกันมากขึ้นค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนหกราศีที่เรียกได้ว่าช่วงนี้เงินเข้ามามากผิดปกติจนสังเกตได้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ